สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้า เนาะมาอยู่แคมป์ เนาะแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ โรงแรมแห่งหนึ่ง อันนี้มาย่างทางหลังเด้อทางหลังของโรงแรม โรงแรมนี่ อันเขาเจ้าจะปิ้นหน้าออกสู่ อัน แม่น้ำเนาะ ปิ้นหน้าออกสู่แม่น้ำ เนาะ นะ คือว่าโรงแรมแบบ ขนาดกลางเนาะก็สิบ่ใหญ่ว่าหรูหราก็บ่หรูหราเนาะก็แบบไทเฮาเจ้าข้อยละ ก็อัป1,000น้อยหนึ่งเนาะ อัป1,000น้อยหนึ่ง เนาะ ก็ถือว่าบ่แพงแล้วคันว่าอัป1,000นะ อันนี้โรงแรมเลย นี่ ทางหน้าพุ่นละแม่นแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อ นี่ เห็นบ่ปิ้นหน้าใส่ อันแม่น้ำ ปิ้นหน้าใส่แม่น้ำ เป็นโรงแรมที่ว่าเงียบ เนาะ อันที่ว่าโรงแรมอันเขาเอิ้นโรงแรมเป็นหมู่เป็นกรุ๊ปนะ เขาเจ้ามาเท่าใดก็ มาพักโรงแรมชื่อมันคือกันแต่ว่ามันอยู่หลายบ่อน เนาะสิให้เว้าว่าโรงแรมนั้นโรงแรมนี้เขาเจ้าก็ สิบ่ขอเว้าเนาะชื่อมันคือกันมาเท่าใดก็ต้อง อยากเอาอยู่สาขา จะเอาอยู่สาขาใดก็ได้ สาขาหัวลำโพง เนาะ สาขาอ่อนนุชอันนี้สาขาแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ มันเป็นสาขาเนาะเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดโรงแรมเขามักเฮ็ดเป็นสาขา เป็นชื่อแล้วของสาขาเนาะนี่เพื่อให้ลูกค้าได้สามารถได้มา เนาะ สามารถได้มา ได้สบายติดต่อสบายเนาะชื่อบริษัทมันหั่นก็ ชื่อโรงแรมมันหั่นก็ ชื่อเดียวแล้วเราก็ไปซอกอยู่โลดหั่นน่ะ เนาะ นี่อันนี้แม่นบ่อนกินดื่มเนาะ บาร์ รับประทาน เพื่อรับประทานร้านอาหารเนาะ มีบ่อนกินกาแฟกินอาหารกินหยัง นี่นะ เด้ ก็มี อาหารเช้าเนาะ เช้า350ราคาเนาะมี200 150ก็มีเป็นอาหารเช้า เป็นไอศกรีมสวัสดีครับ เช้า แต่12โมงครึ่งหา5โมงแลง เนาะ นี่อันนี้มันสระลอยน้ำ เนาะอันนี้ก็นี่แหละมันปิ้นหน้าใส่ แม่น้ำเนาะเอาอากาศอันนี้สระลอยน้ำ เหมาะสม เนาะสำหรับให้ลูกหลานเนาะเด็กน้อยลูกหลานมา เล่นเนาะ มาอาบน้ำอาบหยังเนาะ สิพาไปเลาะไปเบิ่งอัน แม่น้ำเจ้าพระยาพุ่นแหละ ตอนนี้เป็น บ่าย 2 โมง เนาะ แต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนบ่ตก นี่บรรดา เนาะห้องอาหาร อันนี้ ก็มี แคมแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเรือด่วนเนาะ เรือด่วน น้ำเจ้าพระยา เห็นบ่ เขียนเป็นภาษาจีนหมดส่วนหลายเจ้าพระยา3ภาษาจีนใหญ่กว่าหมู่ล่ะ คือว่ามื้อแลงสิมานั่งกิน ห้องอาหารอยู่แถวนี้แหละ นี่ กินเลาะกินน้ำมันนะนี่ละน้ำคือนั่งกินอยู่เฮือน้ำมื้อแลงค่อยงาม เนาะเห็นบ่ ทางหน้าพุ่นละแม่น เห็นบ่ นี่ละแม่นนั่น โรงแรมของไอคอนสยามเนาะ โรงแรมของไอคอนสยาม ไอคอนสยาม ทางพุ่นละแม่น พุ่นนั่นแม่น เซราตันเนาะ เซราตัน อันนี้แม่นใจกลาง กรุงเทพมหานครเนาะ อันนี้เป็นกรมเจ้าท่านี่แหละกรมเจ้าท่า นี่แหละ เจ้าท่าเนาะ ก็มีเรือให้บ่ มื้อนี้บังเอิญเรือบ่หลายเด้ อันนี้เรือแบบเรือไว ลำเล็กๆ แต่ว่ามันแล่นไว เฮาอยากลัดไปทางใด ส่วนหลายพวกข้ามฟากเนาะ มื้อนี้น้ำทะเลคือว่าลงเว้ย น้ำทะเลลงต่ำ น้ำทะเลลงต่ำ อันนี้เห็นบ่ เฮาอ่านเอา เขาเจ้าสิบ่บอกเนาะ โฮงแฮมชื่อไหนก็เบิ่ง อันนี้อยู่ข้างอยู่ในโฮงแฮมบักสูงๆ เฮ็ดใหม่หาก็แล้วใหม่ๆ น้ำทะเลลงหลายได้เดี๋ยวนี้ได้บ่ น้ำทะเลลงเพราะว่าเป็นยามฤดูฝนบ่ตก ท่านผู้ชม ที่จริงเป็นยามฤดูฝน แต่ว่าฝนขาดติ ฝนบ่ตกก็เลยว่า น้ำทะเลลด น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงหลาย เห็นบ่ เห็นบ่ เหลียวเห็นแคม เหลียวเห็นโขดหินโขดหยังเลาะอยู่ตามนี่นะ เลาะอยู่ตามมันแคมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะ ปกติมันขึ้นมาสูงๆ ที่จริงยามนี้ก็เป็นยามมันนั่นฝนแล้ว แต่ว่าฝนบ่ตก ฝนถิ่มช่วงเนาะ เพิ่นว่า คันฝนถิ่มช่วงแล้วฝนมันบ่ตก แล้วก็เฮ็ดให้น้ำนี่ขอดลง ทางหน้าพุ้นน่ะแม่นนั่น เดี๋ยวเห็นจอม อันนั้นแม่นอันนั้นเด้อน่ะ แถวอันเนาะ เยาวราชเด้อ เยาวราชนี่นะ นี่แม่นแถวเยาวราชอันนี้นะ นี่เยาวราชแล้วนี่เด้อ นี่มีตึกเป็นจอมอยู่หั่นน่ะ มันเยาวราชแล้วหั่นน่ะ โฮงแฮมเดอะแครน โฮงแฮมแครน แครนไชน่า แครนไชน่าทาวน์นี่แหละ เขาเจ้าก็จำบ่ได้เนาะ นี่ล่ะ เบิ่งไปเบิ่งไปนี่ล่ะ อันนี้เป็นซิวๆ บรรยากาศที่ว่าสวยงามอันนี้นะ เห็นบ่ มันจนอันนั้น บ่อนนั้นน่ะ บ่อนสะพานต่อข้ามไปหานี่ก็จนเงี่ยงลง มันต่ำหลาย มันไหลลงต่ำหลาย น้ำทะเลมันลดลงต่ำหลาย อันนั้นแม่นเซราตันเนาะ โฮงแฮมเซราตัน นานแล้ว โอ้ย เขาเจ้า อันคือสิได้อยู่ประมาณ 40-50 ปีนั่นล่ะ เขาเจ้ามาเท่าใดก็เห็นโฮงแฮมเซราตัน เซราตันนี่แหละ แต่ว่าโตสีนี่เนี่ยหาปลุกใหม่นี่ นี่นะ โทรคมนี่นะ ตัวนี้ปลุกใหม่ ตัวอันนั้นก็ปลุกใหม่ ทางหลัง อันหลัง มีหลังคาสีทองหั่นน่ะ ปลุกใหม่คือกัน เห็นบ่ นี่ปลุกใหม่เบิด มีแต่เซราตันนี่แหละ มันปลุกมาได้โดนละ 40-50 ปี เหลือนั้นมันปลุกใหม่หมดเลย อันนี้มหานครนี่ก็ปลุกใหม่แล้วนี่ มหานครก็ปลุกใหม่ สูงที่สุดในประเทศไทยเนาะ อ๋อ ส่วนนั้นไอคอนสยามนี่แฮงหาก็ปลุกใหม่ๆ แล้วใหม่ๆ ยุติคลิปไว้ก่อน โชคดี โชคดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ